สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายที่ ฮักแพงที่คิดฮอดคิดถึงอยู่ ทุกหม่องทุกแยนะคะว่าจะเป็นพี่น้อง ชาวไทยชาวลาวหรือว่าพี่น้องชาวไทยเฮาในต่างแดนที่ ฮักแพงนะคะที่คิดฮอด เอ็ดทุกทุกท่านเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ เอ่อสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะค่ะ สำหรับเอ่อฤดูกาล ปักดำทำไร่ทำนาเนาะค่ะ ก็ยังก็สิมีการดูแลต่อไปคือ ใส่ปุ๋ยเอะ ถอนหญ้า เบิ่งน้ำเบิ่งในจนฮอด มื้อข้าวตั้งท้องออกฮวงหรือเกี่ยวไปเนาะค่ะ ก็บ่ได้สิ้นสุดจนถึงเกี่ยวเนาะค่ะก็สิเป็น การทำนาอยู่คือเก่าเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ มื้อนี้ก็เสร็จแต่วานแต่ก็ยังบ่ได้ซ้ำมือเนาะค่ะ ก็สิไปซ้ำมือในมื้ออื่นเช้าในวันพฤหัส ซึ่งเดือนเก้านี่ ฟูวันพฤหัสเนาะค่ะแล้วก็เป็น แฮมหกค่ำเนาะค่ะขึ้นหกค่ำแฮมหกค่ำเพิ่นว่า เอ่อลงสำเภาไปค้าเนาะค่ะ ก็สิโชคสิหมาน ค่ะบ่แม่นว่าวันฟูนี่สิมาตรงกับ แรมหกค่ำ ได้ตลอดเนาะค่ะสิหามื้อดี แบบ วันพฤหัสนี่ แรมหกค่ำนี่ก็ ยากอยู่เนาะค่ะก็ถือว่าเป็นโอกาสดี ค่ะ ก็จากนี้ ก็คือสิ พ้อ ความสุขหมานสุขดีนำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง หลังจากที่ไถนามาสู้ทนลำบากมาเดือนกว่าๆเนาะค่ะ คือการสู้มา สู้แดดสู้ฝนมากะ จนพี่น้องเพิ่น เอ่อ อีโตนสงสารเด้บางคนเพิ่นว่า บางคนเพิ่นก็ ว่าให้ บ่แล้วจักเทื่อมันก็มีนะ ค่ะ ก็ยินดีก็สิพาไปเบิ่งไปชม เอ่อ หน้าที่ ดำไปแล้วนะคะจากเด็กจักหน่อยนะคะเพื่อเป็นการ เดี๋ยวปิดท้ายเนาะค่ะค่ะตามมาค่ะตามมาเบิ่งมาชมค่ะ ค่ะ ภาคเช้ากะ เอื้อยกับหลานสาวก็มาซอยคือเก่าเนาะค่ะ ซอยแล้วเที่ยงเพิ่นก็กลับบ้าน กับเพื่อนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้อง ก็เหลือแต่ยายลิลลี่นี่ภาคแลงภาคบ่ายๆนี่ ก็เหลือให้นี่ ลิลลี่ก็ ดำคนเดียวเนาะค่ะเป็นการ ส่งถ่ายนะคะเจ้าของนา มือแหกนี่ก็ผู้เดียวเนาะค่ะ ค่ะก็ลงดำนานี่ประมาณสามโมงกว่าๆ ก็พอดี ตะเว็นสิตกดินก็พอดีแล้วเนาะค่ะ ก็ยากกับ คนขาดคนไถเนาะค่ะก็เลยบ่ประกอบ ปกติแล้วเราก็สิน่าสิแล้วมาแต่ โดนแล้วเนาะค่ะแต่มันก็มี เหตุการณ์หลายอย่างเนาะค่ะอุปสรรค ย่อมมี ทุกหม้องทุกงานเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะที่เห็นนี่ ลิลลี่สิเก็บไว้ซ้ำในมื้อเช้าวันพฤหัส หลังจาก นึ่งข้าวนึ่งปลาปะไว้ก็สิย่างลงไป ซ้ำนาเนาะค่ะในมื้ออื่นเช้า ค่ะถือเป็นมื้อดีมื้อ จบมื้อ โชคมื้อหมานเนาะค่ะ ค่ะบรรยากาศ บ้านไร่บ้านนายาม ค่ำๆแลงๆยามตะเว็นสิตกดินเนาะค่ะนี่คือ ผลงานที่ผ่านมากำลังเขียวกำลังงาม ค่ะถือเป็น ผลงานของลิลลี่ที่ปักดำมา ในประมาณเดือน หนึ่งเดือนกว่าๆเนาะค่ะที่ใช้เวลาอยู่ ในทุ่งไร่ทุ่งนานี่เนาะค่ะจากนี้ก็สิได้มาอยู่บ้านอยู่เรือน มาหาพี่หาน้องคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็ขอบคุณที่ กลับบ้านกับเพื่อนมาเนาะค่ะมีทุกๆแรงใจมา เออ ส่งแรงใจให้ฮอดบ้านฮอดเรือนนี่ขอบคุณ พี่น้อง สุหม่องสุแจเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องปองไปความเหนื่อยยากนี่เฮา ยิ้มให้ชนะมันเนาะค่ะพี่น้อง มันก็บ่สู้เฮาเนาะค่ะพี่น้อง เมื่อเฮา มีกำลังใจ ในการเฮ็ดการทำเนาะค่ะบ่ย่อท้อทุกอย่างก็ สำเร็จเนาะค่ะบ่ว่า เรื่องหยังๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะนี่เอิ้นว่าผักแวนเนาะค่ะผักแวนก็เกิดขึ้นมา ในนาข้าวเนาะค่ะหลังจากที่ แต่ก่อนก็บ่มีเฮาก็ไปเอากาจาก นาพี่นาน้องมาก็ติดมานำกาเนาะค่ะก็มาแพร่พันธุ์อยู่ ในนานี้ค่ะผักแวนน่ะก็กินได้เนาะกินกับแกงหน่อไม้ ก็สุดยอดค่ะ ค่ะมาบ้านมาเรือน ค่ะมื้อนี้เป็นอันนี้เป็นบรรยากาศของมื้อนี้เนาะค่ะมื้อนี้ก็ เก็บกวาด บ้านเรือนเนาะค่ะหลังจากที่ ปล่อยปละละเลยมา เช้าไป แลงกลับ ก็บ่มีเวลาเนาะค่ะนับจากนี้ไปก็สิ เอิ้นว่า ปรับปรุง เรือนชานให้ เป็นตาอยู่ตาเซาเนาะค่ะ ค่ะเวลา ดำไร่ดำนาเนาะค่ะเมื่อย ล้าลอยก็คิดว่า ถ้าเสร็จนามื้อใดก็สิ ขอนอนอยู่กับหม้อง จัก สองสามมื้อเพื่อเป็นการพักผ่อน แต่ว่าลิลลี่มาเบิ่งแล้วก็คือสิบ่ได้พักผ่อนดอกพี่น้อง เอองานการก็อยู่บ้านเนาะค่ะลิลลี่ก็ สิได้ทำงานเนาะค่ะคือตัดเย็บเสื้อผ้า ลูกค้าก็ท่าก็รอเนาะค่ะลิลลี่ก็ขออภัย และขอบคุณใน เออทุกครั้งที่ ลูกค้าบ่ได้ผ้าที่ลิลลี่ก็ขออภัยเนาะค่ะ เนื่องจากกลับบ้านมาก็เมื่อยเนาะค่ะแนว คนใน เฒ่าเมื่อหนาเนาะค่ะพี่น้องกำลังวังชาก็ บ่มีแล้วเนาะค่ะบ่อยากมีคือเก่าแล้ว ค่ะสำหรับมื้อนี้ ลิลลี่ขอบคุณทุกการติดตามนะคะทุกการเบิ่งการชม ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจทุกความฮักแพงที่มีให้กับ คนผู้หายอยู่ซุมื้อซุมื้อเนาะค่ะลิลลี่ขอบคุณหลายๆ ที่พี่น้องป้องปายทุกหม่องทุกแจ ก็คอยส่งแรงใจให้กับลิลลี่คนผู้หายอยู่ ตลอดเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ See you again tomorrow ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย